จะน้อยใจ
น้อยใจแล้วไม่มีแรงแล้ว
เอามาแล้วครับนักกีฬาครับก็เป็น
สามฟันรันห้ากิโลเมตรนะคะยิ้มมาเลยค่ะพอได้ยินว่าคนที่สาม
ไม่ไม่น่าจะใช่ fun run นะคนนี้เนาะ ไม่ใช่จาก fun run นะครับ เอ็ม หนึ่ง ประเภทไหนครับคุณหนุ่ยครับสาม ท่านนั้นก็จะได้เป็นตุ๊กตา
ค่ะสามท่านจะเป็นการที่ ตอบค่ะ เอ๊นะคะ
คนที่สี่ครับเข้าไปแล้วครับ
คนที่สี่นะคะ ชายสี่ค่ะและตามมาด้วยชาย
คนที่ห้าครับแม่วันนี้เข้ามาแล้วครับ
คนที่ห้าค่ะแหม
fun run ที่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดโอ้โห สมัยก่อนครับ อ่ามอบจะบอกหรือเปล่าท่านอาจารย์หนุ่ย
คนที่บ้านก็ได้ค่ะ
อ่าให้คนที่บ้านให้คนที่บ้านได้ไม่เป็นไรไม่ผิดกติกาเนาะ
แต่ถ้าไม่รู้จะให้ใครก็
โอ้
อ่าคนที่เจ็ดนะคะ
โอ้คนที่เจ็ดครับยังได้รับตุ๊กตาครับ อ่าตุ๊กตาสวยๆครับมอบให้ ไหมอ๋อนี่ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ มอบให้ด้วยนะฮะขอบคุณมาก ใส่ตุ๊กตาสวยๆนะฮะ
เอาคนนี้คนคนคอย
นะครับมาแล้วครับตอนนี้เอาหลังจะแซงนะครับหลังจะแซงแล้ว โอ้ผมก็ยังงงครับอาจารย์หนุ่ยนี่หลอกผมนะเนี่ย อ่ายังมีครับตุ๊กตามอบตุ๊กตาให้เลยครับตุ๊กตาแมวน่ารักนะครับโอ้โหสุดยอดครับนั่นนะครับ คนที่เก้าครับท่านที่เก้าครับ
ค่ะคนที่เก้านะคะสุภาพบุรุษคนที่เก้านะคะเอามาแล้วค่ะ
เอ็มห้าศูนย์สี่สี่ครับรับตุ๊กตาแมวครับ
อ่าสุภาพสตรีท่านที่หนึ่งนะคะ
มาแล้วครับท่านที่หนึ่งครับ ศูนย์ศูนย์สี่นะครับโอ้โหนี่
อ๋อ
นอกจากจะวิ่งเก่งและความสวยนี่ บนในเส้นชัยนี่ผมว่าจะต้องไปสแกนใหม่แล้วฮะ
แหมอาจารย์นี่ไม่ได้เลยนะ สวยจริงๆค่ะ
ครับน่ารักมากครับสวยมากครับยินดีด้วยครับสุขภาพแข็งแรงนะผม
หุ่นดีสุขภาพดีนะคะ เปลี่ยนไปวิ่งได้ไหม
ครับได้อุ้มตุ๊กตากลับบ้านยินดีด้วยครับโอ้
ยินดีด้วยค่ะ
โหสุดยอดครับสุดเลยนะครับเป็นแมวสีส้ม
เขาถึงเรียกว่าแมวสีสว่างสงสัยมาตั้งแต่หรือเปล่าสิบเอ็ดหรือสิบสอง
อ่าเพราะว่าสี
อ่าขอ
โอ้โหครับตุ๊กตา อ่าเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
พูดภาษาอีสานเลยเพราะว่าโคราชของเรามีภาษาเป็นของตัวเอง
อ่า ครับก็ขอต้อนรับนะครับท่านที่สิบ
สองค่ะมาแล้วค่ะขอแสดงตามมาด้วย
แล้วครับเอ็มแมวไปด้วยครับรับแมวไปด้วยรับแมวไปด้วย
สุภาพสตรีนะคะท่านที่สามนะคะและท่านที่สี่นะคะ
รับแมวไปด้วย มานะครับท่านที่สามท่านที่สี่ไล่กันมาเลยท่านที่ห้าครับ
ท่านที่ห้าค่ะมาแล้วนะคะโชว์นะคะโอ
เป็นแฟนซีด้วยนะครับโอ้โห้คุณก้อนครับดูด้วยครับ โอ้โหดี
ประสิทธิ์ของเรานะคะที่บอกว่าอืมเราจะวิ่งผ่านอะไรกันดีนะค่ะ
ครับเลยครับเข้าเลยครับ ครับยังมีรางวัลให้นะครับยังมีรางวัลให้อยู่ครับรับเหรียญแล้วก็ รางวัล นักจะรับรางวัล
ตอนนี้ที
ได้เลยครับแสดงว่าแรงยังดีไม่ไม่คิดไม่คิด
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะพอเราไปวิ่งอื่นนี่ส่วนใหญ่จะต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับในการจะรับ
ใช่ จะต้องซื้อภาพนะคะ จะมาพร้อมกับคำขวัญหรือเปล่าคะ
อ่าครับ
เออเมือง
ไม่วิ่งจะจะไม่ไหวแล้วนี่มีถือป้ายมาด้วยดอกไม้มาด้วยนะ
ใช่มีถือป้ายมาด้วย
อ่ารับเหรียญนะครับรับเหรียญนะฮะ
รับเหรียญด้วยนะคะ นะคะ แต่ทุกท่านที่มาเข้าร่วมคือเลยท่านแรกนะ
มาแล้วครับมาแล้วครับสิบกิโลเมตรท่านแรกนะครับ สุภาพบุรุษนะครับ
บุรุษของเราค่ะ
แต่ speed หลังไล่นะครับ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 โอ้โห
หลังไล่ค่ะหลังไล่ค่ะ โอ้โห
ศูนย์หนึ่งค่ะโอ้โหจะเป็นลมก็ต่อเข้าเส้นชัยนี่เนาะ
ท่านที่สองค่ะตามมาติดๆนะคะสิบกิโลสุภาพบุรุษท่านที่สองค่ะ
อ่าตอนที่สองท่านมาแล้วครับ ศูนย์สองครับโอ้
ศูนย์ศูนย์สองค่ะ
สุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆนี่ขับเคี่ยวนะครับ
อันนั้นเขาเนาะเขาวิ่งตาเหลือกมาเลย
รับเหรียญด้วยครับรับเหรียญด้วยรับเช็คสัญลักษณ์ก่อนจะมอบอ่าป้ายรางวัลนะครับแล้วก็กลับตัวนะครับดูครับสิบกิโลเมตรท่านที่
ท่านที่สี่นะคะสิบกิโลเมตรสุภาพบุรุษท่าน
แต่อยู่ในรุ่น เอ็ม สอง เอ็ม สอง โอเคครับ
เอ็ม สาม ค่ะ
คนที่หนึ่งสองครับนี่ท่านที่สองครับที่สองครับคนนี้คนที่สอง
เอ็มสาม แสดงความยินดีด้วยค่ะ
เดี๋ยวพยาบาล เช็ค เอ็ม ห้าครับ เอ็ม ห้า ที่สามใช่ไหม เอ็ม สาม นะครับท่านที่ มาเลยครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ
เพราะว่าสิบกิโลของเรามี
ครับเจ้าหน้าที่เช็คให้
คนที่สองค่ะ
ห้าคนที่สองครับท่านที่สองครับ เอ็ม ห้า ครับ เอ็ม ห้า ครับ เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า ครับ เอ็ม ห้า ครับดูด้วยครับ
เอ็มสี่คนที่หนึ่งนะคะ
เอ็มสี่ ครับเอ็มสี่ลำดับที่หนึ่งครับจริงๆนะฮะ ศูนย์หนึ่งศูนย์ครับมาแล้วครับ เอ็ม ห้า คนที่สามครับ
เอ็ม ห้า นี่เป็นรุ่นอายุที่
อายุครับรุ่นอายุฮะ
รุ่นอายุ
ห้าสิบปีขึ้นไปนะฮะ
ห้าสิบถึงห้าสิบเก้าไม่คือที่ถามนี่คือ ดูจากหน้านักวิ่งแล้วไม่น่า
เอ็มสามเต็มแล้วนะฮะรับเหรียญครับรับเหรียญครับ
เอ็มสามเต็มแล้วนะคะ
ครับสำหรับนักกีฬาที่เข้าเส้นชัยแล้วนะครับแล้วก็ท่านมีป้ายรับรางวัลท่านหายเหนื่อยแล้วท่านไปเช็คชื่อได้เลยนะครับ
จักรพันธ์ค่ะ ท่านมาถึงเส้นชัยแล้วนะคะ
นะครับราย เอ็ม ห้า ท่านที่
นะคะในช่วงนี้เพราะเราจะรอให้ครบทุกระยะนะคะทุกรุ่นอายุนะคะและเราจะรับพร้อมกันค่ะ
ขออนุญาตครับท่านผอไก่ครับช่วยหันหน้าทางนี้หน่อย
ค่ะ เอ็ม สาม เอ็ม ห้า เต็มแล้วนะคะ แต่รับเหรียญก่อนนะคะ
นะครับไม่พัดเปล่านะได้ นะครับพาเจ้าหน้าที่มาด้วยนะครับคุณหมอนกนี่เป็นเลขาท่านผอใช่ไหมเห็นไป